โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม จี ที เอ V Zombie นะครับผมนะ แล้วทำไมเมื่อกี้อ้าวแล้วทำไมมีคนมีมีคนขี่รถวะอ๋อไอชิบหายกูลืมเปิด mod ไอเวน โอเคมาผมเปิด mod เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคตอนนี้เปิด mod มาเนี่ยเจอเป็น weapon drop มาเลยท่านผู้ชม แล้วซึ่งในตัวเราเนี่ยไม่มีหาเหวอะไรเลยฮะเอาอะไรไปสู้วะอย่างแรกเลยต้องหารถท่านผู้ชมบ้านเทเอ้ยนี่ไงบ้านเทเวอร์มีรถเอ้ยพอดีเลยบ้านเทเวอร์มีรถของเทเวอร์พอดีเลยฮะโอเคเดี๋ยวเราผมว่าน่าจะไปไปที่ weapon drop ไม่น่าจะได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าไม่มีอาวุธฮะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาอาวุธจากที่ไหนอะ นอกจากเป็นพวกผู้รอดชีวิตใช่ท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ เรายังไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไงผู้รอดชีวิตมาแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปช่วยนะไปเอาปืนนะไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าไม่น่าทันนะไปเอาปืนผู้รอดชีวิตมาแล้วก็ไปที่ weapon drop ไม่น่าจะทันนะดูเหมือนจะมีเป็นพวกโจรด้วยนะท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขออุ้ยไอ้เหี้ยแม่งชนไม่ชนไม่โดน <laughs> ไอ้ชิบหาย เออโอเคไปเดี๋ยวชนเอาคนนี้ก่อนเลยท่านผู้ชม เขา drop ปืนไหม เออดูเหมือนหรือไม่ drop หรือวะเอ้ยเดี๋ยวนึงโอเค drop ปืนอยู่โอเคไปเดี๋ยวเราจะจัดการมันให้หมดเลยฮะดูเหมือนมันจะอยู่แถวถนนใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆล้อมไปก็แล้วกันนี่ไงมาละโอเคผมจะจอดตรงนี้เลยเออมันยิงผมแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆจากันนะยังไงมันยิงมาละผมก็ยิงปืนไปก่อนยิงไปก่อนนะยิงให้มันล้มก่อนมาแค่มาแค่สองตัวเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันได้ยิงอ๋อมันยังไม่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 มาอยู่เดี๋ยวยิงไปก่อนยิงให้มันล้มฮะ มาสองตัวเหรอเฮ้ยใช่มาสองตัวท่านผู้ชม ผู้รอดชีวิตเกิดอีกแล้ว โอเคงั้นเราไปช่วยเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เรามีปืนพอที่จะเอาชีวิตรอดได้แล้วนะท่านผู้ชมนะจะเอาผมเป็นไปได้เนี่ยผมจะใช้คันนี้เลยนะเทเวอร์รถเทเวอร์เนี่ย ใช้ในการแบบว่าเป็นไปได้จะรักษาไว้ให้ดีเลยก็ว่าได้เลยนะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตก่อนก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ผู้รอดชีวิตน่าจะต้องการให้เราช่วยนะหรือว่า ต้องการให้เราฆ่าไว้ชิบหายเดี๋ยวจะเอาไปสักสองคนเดี๋ยวเราจะคุยสองคนพอนะเอาเฉพาะคนที่มัน อันนี้นะมีปืนมือปืนกลนะเป็นมือปืนกลนะเฮ้ยเอามึงยิงเอ้า เฮ้ยมือปืนกูใช่ไหมนี่ เอาไอชิบหายมือ <laughs> มือปืนกูตายเฉยไอเวนเลย โอเคไม่เป็นไรเอาคนนี้ก็ได้ฮะ ไปพี่ปะเฮ้ยไม่ไม่เอาเอาสามคนดีกว่าเอาสามคนสามคน เอาคนที่มันมีปืนทั้งหมดเลยฮะแล้วก็เดี๋ยวจะฟาร์มซอมบี้ตรงนี้ด้วยนะฟาร์มให้มันหมดเลยโอเคพี่มาคุยกัน มา เดี๋ยวจะขอยิงโอ้โหดีซอมบี้เกลื่อนเต็มเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวปืนนี้เก็บไว้จะใช้ โอเคยิงไป เด็ดหัวไปฮะแล้วก็ ฟาร์มมาด้วยนะตอนนี้อาหารหรือว่าสิ่งของในตัวเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยดูหูดูดิซอมบี้เต็มเลยฮะ น่าสนมากนี่ยิงไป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 เด็ดหัวไปทีละตัวเลยฮะผู้รอดชีวิตก็เกิดอยู่ใกล้ๆเราเลยนะท่านผู้ชมโอเคแต่ว่าพวกนี้ผมจะฆ่าแม่งเลยนะท่านผู้ชมนะพวกนี้ ผมจะไม่เก็บไว้เพราะว่า ปืนเราก็มีเยอะแล้วไม่ใช่อะไรหรอกฮะนี่ยิงไป เก็บมาหมดอะตอนเนี้ยเก็บมาหมดเลย เสียงปืนจะดังไปหรือเปล่าวะใช่ไหมไม่รู้นะคือเสียงปืนมันดังมากเลยนะโอเคหลังจากได้สักพักหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ผมว่าผมจะเก็บรถเทเวอร์ไว้ให้ได้ใช่ไหมไม่มันไม่ได้แล้วท่านผู้ชม เออมันไม่ได้รถเทเวอร์ยางหลุดท่านผู้ชมไม่ใช่ยางสิล้อหลุดจริงๆล้อหลุด เออผมเลย วิ่งมาแถวบ้านเทเวอร์เพื่อที่จะมารถคันนี้ฮะใช่ฮะนั่นแหละแล้วก็ weapon drop มันก็เกิดนะมันไม่ใช่ weapon มันเป็น loot drop เนาะเออมันเป็น loot drop ฮะมันก็ได้เกิดแล้วแล้วมันก็จะโดนผมแน่นอนฮะซึ่งมันอยู่นั่นมันน่าจะยังไม่เห็นผมนะใช่ไหมน่าจะยังไม่เห็นนะฮะโอ้โหปืนนี้เหลือนัดเดียวโอเคเอาปืนพกเลยแล้วกันเด็ดทีละหัวฮะเด็ด เด็ดไป ไม่ตายแต่ก็ให้มันล้มก่อน อย่าให้มันยิงโดนเราฮะ โอเคยิงไปปืนมันโดนมันโดนแล้วยิงโดนแล้วอู้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบไม่ได้ดูเลือดเออไอชิบหาย โอ้โหเวรละ มาครั้งนี้ตอนกลางคืนด้วยนะ โอเคไม่ได้เล่นนานนะท่านผู้ชมนะผมก็เลยเป็นแบบ ไม่ค่อยที่จะอันนี้สักเท่าไหร่นะหลังจากที่ห่างหายในการเล่นอู้เดี๋ยวเดี๋ยว หลังจากที่ห่างหายการเล่นไปนานนะ เอ้ยเอามันตอนกลางคืนซอมบี้มันจะวิ่งนี่หว่า เอาแย่ละกูตายหาตายโหงแน่ กูว่าผมไม่รอดแน่ท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวยิงไปก่อน ยิงไปก่อนฮะตอนนี้อู้มีซอมบี้มาอีกแล้วโอ้โหตายแล้วกูเอากระเป๋าหาย แย่ละ กระเป๋าผมหายโอเคไม่เป็นไร อยู่แบบนี้ก็ได้ฮะไม่มีกระเป๋าก็ได้ฮะผมจะต้องยิงเคลียร์ซอมบี้แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะเนี่ยเอ้ยเอ้ย weapon drop มา เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง weapon drop มาน่าสนท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว weapon drop มาใช่ไหมเอออยู่ข้างหลังก็มีโอ้โห เฮ้ยผมมีไอ้ไอ้ที่ซ่อมรถไหมวะ ซอมบี้มันเยอะมากเนี่ย ใช่มันเยอะมากมันมาทุกที่ทุกอันนี้เลยท่านผู้ชม เปิดประเด็นมาเนี่ยก็โอ้โหทำสกูนี่เลยนะผมสามารถ craft ได้หรือยัง เออมันตัวไหนนะอ๋อนี่ไง เออเขาเรียกเขาอะไรวะลืมชื่อมันท่านผู้ชม มันเป็นตัว repair เออ โอเคท่านผู้ชมว่ามันจะวิ่งไหมมันจะมีซอมบี้วิ่งไหมวะ ไม่รู้อะผมรีบซ่อมก่อนแล้วกัน เทเวอร์มึงจะวิ่งหนีไหม มึงจะยัง bug ไหมเอายัง bug อยู่ฮะ โอเคเดี๋ยวผมว่าน่าจะทันนะเดี๋ยวผมต้องขอตัวซ่อมรถก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ไปก่อนมันเข้ามาใกล้เกินฮะโอเคซ่อมก่อน ไปเร็วๆตัวนั้นมันใกล้จะมาแล้วนั่นเออมันใกล้จะมาหาผมแล้วเฮ้ยจะทันหรือเปล่าวะเนี่ย เทเวอร์เร็วๆเร็วๆเทเวอร์มันจะมาตุยตูดมึงแล้วเทเวอร์มึงรีบดิเทเวอร์เทเวอร์มึงรีบมึงจะตายหาแล้วนี่เทเวอร์โอเคไปก่อนแล้วกู <laughs> โดนตุยตูดแล้วท่านผู้ชมเอ้ยไอชิบหายโอเคไปเดี๋ยวเราไปเอา weapon drop ก่อนแล้วกันนะฮะใครเปิดไฟสูงเอาเฮ้ยไฟต่ำหรือวะเนี่ยทำไมไฟต่ำมันสว่างจังวะ โอเครีบไปก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะฮะแล้วประเด็นคือเป็นตอนกลางคืนด้วยนะไอชิบหายแสดงว่าในโรงพยาบาลผมน่าจะหลับยาวอ่ะเออ มันเลยตื่นมาอีกทีนึงก็ตอนกลางคืนเลยฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าใกล้สักประมาณนี้แหละเออมันเห็นผมแล้วโอเคโอ้โหมันยิงยางแตกเฮ้ย มึงเอาขนาดนั้นเลยวะ เอาซะยางกูแตกเลยเหรอวะนี่ผมกาดไปก่อนนะผมกาดไปก่อนผมจะให้มันล้มไปก่อนนะอย่างน้อยก็ให้มันล้มไปก่อนนะ ยิงขาเอออู้โดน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  มีอันนี้ไหมวะ เฮ้ยเดี๋ยวนึงมีซอมบี้วิ่งมา เดี๋ยวซอมบี้วิ่งมาซอมบี้ซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่งไปไปไปสตาร์ทรถดิสตาร์ทรถสตาร์ทรถเฮ้ยเดี๋ยวกูโดนยิงไอ้ชิบหายเดี๋ยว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 ซอมบี้เยอะเกินแป๊บนึงโอ้โหดูดิ มันเยอะมากนะผู้ชม อะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย แล้วเรามีไอ้ที่ปั๊มไหมเนี่ย เฮ้ยมึงโอ้โหมึงเยอะอะไรกันขนาดนี้วะเนี่ยโอเคเด็ดหัวไปทีละตัวฮะ เหมือนเป็นเหมือนเป็นบุฟเฟ่อะนะผู้ชม เหมือนมันคิดว่าผมเป็นบุฟเฟ่อะพวกเนี้ย โอเคยิงไม่โดนเปลืองนะเนี่ย กูเปลืองนะเว้ยพวกมึง โอ้มันเยอะมากไม่ไหวท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นก่อนขึ้นก่อนไม่ไหวเฮ้ยทำไมมันมันอยู่ยากจังวะ หรือว่าเขาอัปเดต mod ใหม่วะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมึงหล่นไปทำไมเดี๋ยวเว้ยใช่ไหม ปืนก็จะหมดละโอ้โหมันมันไม่ได้หมดเพราะยิงพวก airdrop นะเนี่ยท่านผู้ชมมันหมดเพราะยิงซอมบี้นะนี่ ไอเวนเลย ดูดิ มันมาเยอะเกิน ผมต้อง save กระสุนด้วยนะเนี่ย โอ้โหดูดิ โอเคเดี๋ยว มันก็เบาบางลงแล้ว ตอนนี้เบาบางลงแล้วมันไม่ มันไม่วิ่งแล้วตอนนี้ อ๋อเรามีปืนอีกอันนึงอยู่นี่หว่าเออโอเคเดี๋ยวใช้ก่อน โอเค เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อนนะ แล้วก็พวกโจรเนี่ยเราต้อง มันเหลือกี่ตัววะนั่นวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแล้วยางแตกด้วยนะเราต้องเอาปืนมันไม่ใช่เอาปืนดิ เอารถมันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเหลือกี่ตัววะเนี่ย ดูเหมือนน่าจะเหลือสองตัวหรือเปล่าวะ อืมยังไงตัวหนึ่งมันกำลัง นั่งอยู่ท่านผู้ชมเหมือนจะเห็นเราหรือเปล่าวะ ใช่ไหม ยังไงโอเคไม่เห็นนะ มันน่าจะยิงซอมบี้อยู่ โอเคตายไปหมดไหมฟังเสียงปืนนะมีไหม ดูเหมือนจะไม่มี น่าจะเคลียร์แล้วนะ แต่ว่าเรารถสตาร์ทยากมากไม่ชิบหายแล้วแถมยางแตกด้วยนะ โอเคเคลียร์แล้วฮะโอเคชนแม่งฮะ มามีอะไรบ้าง ขอส่งเคราะห์มึงก่อนแล้วกัน ไอเวนตายไปซะเอาของมาให้กูดีมาก มา ผมเข้ามาไม่ทันนะจริงๆถ้าเข้ามาทันเนี่ยเราจะได้ปืนจากพวกที่เรายิงมันด้วยนะเออโอเคได้มาห้าชิ้นอุ้ย ได้ minigun ด้วย ไอ้เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็ได้ปืนมาก็เยอะอยู่แต่ว่ามันให้กระสุนของอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยปืนอวกาศว่ะ ปืนอวกาศวะปืนอวกาศ <laughs> เดี๋ยวปืนอวกาศว่ะ มันไม่ตายด้วยนะประเด็น เหมือนมันยิงแบบ ยิงยิงไม่ไม่ไม่ให้ตายไม่ไม่หวังถึงกับตายอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันต้องเอาปืนพกมาเล่นว่ะ โอเคมึงนิ่งละ เนี่ยนิ่งแบบนี้มันดีมากท่านผู้ชมรถก็จะน้ำมันหมดอีกโอ้โหเวนละผมต้องไปเติมน้ำมันนะเนี่ยโอเคเอาเป็นตรงนี้เลยแล้วกันนะมันน่าจะใกล้เราอยู่ฮะ โอเคเติมน้ำมันแป๊บเติมน้ำมันแป๊บโอเคมีมีใช้แค่หนึ่งเหรียญนะผู้ชม โอเคจัดเต็มถังเลยฮะ จังหวะนี้โอเคเต็มที่เรียบร้อยแล้ว weapon drop อยู่ตรงนี้แถวๆใกล้ๆกับ เอ่อรางไม่ใช่รางดิแถวๆใกล้กับสนามบินนะ โอเคมาเดี๋ยวไปเอา weapon drop อีกนะฮะเราจะสะสมปืนไว้เยอะๆเนาะส่วนบ้านเนี่ยยังไม่พูดถึงหรอก บ้านเอาไว้ก่อนนะตรงนี้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย เดี๋ยวค่อยมาเอาฮะถ้าเกิดมันยังอยู่นะ ถ้ามันยังอยู่เดี๋ยวรอค่อยมาเอาโอเค เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก็จะเป็น weapon drop ละ weapon drop มาเรื่อยๆก็ดีนะ ผมอยากให้แบบผมอาวุธ full เลยอะ ถ้า full แล้วผมผมจะไม่ต้องการไง ไม่ใช่เลยหรอกฮะ เออ ถ้า full แล้วจะไม่ต้องการ เฮ้ยแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยมันเข้าไปใกล้ได้ไม่เยอะนะ เพราะว่า มันไม่มีที่ให้เราหลบซ่อนนะมันหลบซ่อนได้แค่แถวๆล้อนะ นอกนั้นหลบไม่ได้เพราะมันสามารถยิงโดนเราได้นะ โอเคไหน ไม่มี sniper ด้วย โอเคไม่เป็นไรไม่มี sniper เราก็ พยายามซูมยิงเอาฮะโอเคโดนโดน โดนฮะ โดนมัน โดนมัน เดี๋ยวเราจะยิงให้มันล้มแค่นั้นก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ซอมบี้ ตรงไหนโอ้ยมาแล้วสองตัวฮะสองตัวมาที่นู่นแล้วโอ้โหกำลังมาอีกโอ้โหเฮ้ยกระหน่ำมาเยอะแล้วไม่ใช่ละ <laughs> ขึ้นรถเทเวอร์ ว่าไม่ใช่ละมันมาแล้ว สตาร์ทรถเร็วๆเออ เหลือกี่ตัววะน่ะไม่รู้อะผมเข้าไปก่อนเลยแล้วกัน ผมเข้าไปชนมันเลยฮะ มา มา อะไรยิงทำไม เฮ้ยอันนี้มัน sniper ท่านผู้ชม มี sniper นี่กูยิงมึงส่งคอมึงให้มึงตายเลย <laughs> เออเร็วดีฮะ โอเคเก็บมา อันนี้ได้มาสี่เอ่ออาวุธนะ โอเคได้เป็น sniper มาด้วยแล้วมาดูดิมีอะไรเอ้ยนี่ไง sniper ที่เราได้มาแล้วก็เป็นระเบิด เออ big big bomb นะโอเคแล้วก็ต่อไปคืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นระเบิดเหมือนกันโอเคได้เป็นน่าจะ โอ้ได้อะไรเพิ่มมาเพิ่มบ้างวะเนี่ย น่าจะเป็นกระสุนนะน่าจะได้กระสุนมาเพิ่มนะแล้วปืนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยน่าจะเป็นเหมือนเสียงปืนตะปูเลยว่ะท่านผู้ชมเอออะไรวะเสียงแม่งแบบสุดยอดนะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเสียงเสียงเอานี่ไงเฮ้ย weapon drop เกิดอีกแล้ว มันเกิดบ่อยยังวะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันเกิดใกล้ไหม เอ่อใกล้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวไปเอาอันสุดท้ายแล้ว <laughs> เออสุดท้ายจริงแล้วท่านผู้ชมสุดท้ายจริงแล้ว ผมจะไปเอาสุดท้ายจริงแล้ว โอเคเคลียร์ฮะตรงนี้ แล้วมันมีพวกโจรมาด้วยนะเออมันมาพร้อมกับผมเลย มาถึงมาถึงตรงนี้มาพร้อมพร้อมกันเลยฮะ โอเคมีตัววิ่งมาอีกแล้วเฮ้ยมันเยอะกันจังวะตอนกลางคืนมันเยอะจริงนะท่านผู้ชม ใช่มันมาเยอะมากโอเค เดี๋ยวเคลียร์ไม่ใช่เคลียร์ดิเก็บของพวกนี้ก่อนแล้วเราได้อะไรมาเอ่ยมาสี่ชิ้นนะฮะนี่น่าจะเป็นได้เอ้ยนี่ไงได้ปืนพวกนี้มาฮะโอเค แล้วก็เป็น shotgun โอเคไหนเป่าหัวดูไม่ให้กูเป่าหัวหน่อยไอ้ชิบหายแล้วดูเหมือนมันจะมี loot drop มาด้วยนะท่านผู้ชมนะเออแต่แต่ผมไม่เอาละผมจะไปช่วยผู้รอดชีวิตมากับผมก่อนเนาะ เออแล้วก็จะไปหาพื้นที่ ตั้งแคมป์สักพักหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะเออเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีพื้นที่พักเลยไปหาพื้นที่มาพักก่อนตอนโอเคเนาะโอเคกูขี่รถอะไรของกูเนี่ยโอ้โหเป็นทางดีๆกูก็ไม่ไปชิบหาย <laughs> เออโอเค เออเหมือนจะมีโจรมาด้วยป่ะมันอยู่ไหนวะใช่ไหม อ้าวอยู่ไหนวะเหมือนมันขึ้นบอกอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนโอเคเดี๋ยวเราใกล้จะถึงโอ้ไม่ใกล้นี่หว่ามันต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนี่หว่าชิบหายนี่ไงรถเทเวอร์มันเกิดเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมอยู่บ้านมันอะ รถคันสีส้มเห็นไหมใน minimap นะผู้ชมนั่นแหละรถเทเวอร์เกิดเออเดี๋ยวรถเทเวอร์มันเกิดเรื่อยๆเลยนะผู้ชม โอ้โหอยู่ฝั่งนู้นเลยเหรอกูต้องอ้อมเลยนะเนี่ยมาแล้วดูผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่มาแล้วท่านผู้ชมรถผู้ชายมาแล้ว ไหน ดูเหมือนจะ ไม่มีปืนหมดเลยนี่หว่าใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้ปืนมันก็ได้ฮะ ปืนเราก็มีเยอะนะใช่มีเยอะ เอาปืนไหนให้มันดีฮะ เอ่อเดี๋ยวให้อีเจนี่ถือปืนกลก็แล้วกันฮะดีไหมกลหนักฮะ มาเจ๊คุยกัน โอเคเดี๋ยวผมจะให้อาวุธเจ๊นะ โอเคอาวุธไปเอาอาวุธไปใช้นะเจ๊โอเคโอ้โหเจ๊มึงถือปืนทำไมมึงถือปืนหนักจังวะ <laughs> เออโอเคแล้วส่วนพี่นะ พี่ผมจะให้พี่ใช้เป็นเอ้าเอ้าเฮ้ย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 ยิงทีมกูไอ้ชิบหาย มึงไม่อยากถือปืนเหรอวะอยากตายใช่ไหม มึงอยากตายใช่ไหมมึงอยากตายใช่ไหมกูไม่เก็บมึงไว้ละไอ้ชิบหาย <laughs> เออไม่เก็บไว้ละเอ้าเฮ้ย สรุปเหลืออีกคนนึงอยู่นู่น มันรอดหรือเปล่าวะนั่นไหนไปดูดิ ถ้ารอดก็จะเอานะ โอเคเอ้ยรอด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 เอ้ยอยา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 โอเค เก็บมาอีเจนี่เก็บไว้ฮะ มาเจ๊ผมจะให้ปืนไม่ต้องไปใช้ไปยิงอะไรมันตรงนั้นหรอกเจ๊เอาไปปืนไปแล้วก็ยิงมันฮะ โอเคพี่ไม่ยิงปืนเอากูยิงช่วยก็ได้มา เจ๊อย่าไปยิงตัวดิมันไม่ตายนะเจ๊ <laughs> เออเขาต้องยิงตรงหัวกันเจ๊โอเคเฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมา ยิงหัวโอเคไปเจ๊ปะ มามามาเจ๊เจ๊มาเจ๊มา เดี๋ยวก็ตายหากันหรอกเจ๊เดี๋ยวผมพาไปอีกพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะถ้าเกิดไปทัน loot drop ก็จะไปนะ แต่ว่าใน minimap เหมือนมันมีคนหรือเปล่าวะนั่น เดี๋ยวเราต้องเราต้องไปดูก่อน เหมือนมันยังยังจะอยู่อยู่นะแล้วใครวะเนี่ยอ๋อนี่ไงยังอยู่ฮะโอเค เดี๋ยวจะเอามันไปพอดีมันมีปืนแล้วฮะเราไม่ต้องให้ปืนเลยฮะอุ้ยไอ้นี่ยิงแม่นอยู่นะเนี่ย เฮ้ย skill การยิงแกไม่น้อยใครเลยนะเนี่ย โอเคไม่เป็นสองรองใครใช่ไหมโอเคมาโอ้ทรงผมพี่สุดยอดมากเลยพี่ ผมขอซื้อต่อได้ไหมไม่ต้องซื้อต่อหรอกตัดเลยฮะอย่าตัดเถอะเทเวอร์แม่งหัวโล้นไอ้ชิบหาย <laughs> เออ ตัดมาก็ไม่คือฮะ ยิงหัวไปโอเค รูทมาอันนี้ไม่มีของให้กูเลย ไอ้ชิบหายโอเคมีสองชิ้นก็ยังดีนะฮะผมว่า ไม่น่าทันนะเดี๋ยวพนึงยิงก่อน พวกนี้มันชิวฮะในการขึ้นรถดูดิมันเดินเอาเลยฮะ เอ้ย โอเคได้อยู่ไม่ทันนะผมว่าโอเคไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหาพื้นที่ก่อนก็แล้วกันนะหาพื้นที่ในการพัก เราจะไปพักที่ไหนดีไม่รู้เดี๋ยวผมลองขี่หาวนๆขี่หาดูแถวนี้ผมจะเอาเป็นพื้นที่ปิดนะเออเพราะว่าไม่เอาเป็นพื้นที่เปิดโล่งกว้างเพราะว่ามันจะนอนไม่ได้ท่านผู้ชม ใช่ มันจะนอนยาก มันจะหาที่นอนยาก หรือว่าไปนอนบนเขาดีวะ <laughs> เออ ก็น่าสนอยู่นะ แต่ว่ามันสูงเกินขี้เกียจขี่ไปฮะ เออ ดูเหมือนผมจะเห็นละ ว่าจะเอาตรงนี้นะ มัน มันเป็นพื้นที่ปิดได้ นี่ตรงเนี้ย เห็นไหมเราก็เข้าไปอยู่ข้างในนั้น เออ เราจะเอาอยู่แค่แบบจำเป็นก่อน เออ ไม่ได้มาจะมาอยู่ถาวรนะ อยู่แบบจำเป็นก่อนฮะ เฮ้ย มีโจรด้วยแฮะ ตอนนี้ซอมบี้ดูท่าน่าจะเยอะนะเนี่ย ดูดิ ยิงแบบไม่หยุดหย่อนเลยท่านผู้ชม นี่คือยิงช่วยเลย โอเค นั่นมาอีกหนึ่งตัวฮะ สองตัวสามตัวกำลังมาเลย โอเค เดี๋ยวเราถอยรถเข้าไปก่อนดีกว่า โอเค นี่เดี๋ยวเราจะอยู่ข้างในนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ปิดตรงนี้ด้วยไงนี่ ซอมบี้เข้ามาไม่ได้ใช่ไหมโอเค เข้ามาไม่ได้ฮะ มันก็จะมีแค่ทางเดียวนะที่เข้ามาได้ โอเค เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเคลียร์ซอมบี้แป๊บหนึ่งฮะ มันเยอะมากตอนนี้ ดูดิ อยู่ข้างนอกเนี่ยเต็มไปด้วยซอมบี้ฮะ มันจะเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอเค ยิงหัวไป ได้ไหมเฮ้ย กระสุนหมด โอเค ไม่เป็นไร กระสุนหมด เคลียร์ไป เดี๋ยวจะฟาร์มซอมบี้ไปด้วยนะ จากที่วิ่งเลาะดู จากที่วิ่งเลาะดูการฟาร์มของซอมบี้นะท่านผู้ชมนะ ผมว่าแถวนี้อยู่ไม่ได้นะ เออ คือซอมบี้มันเยอะนะท่านผู้ชม ซอมบี้มันเยอะมาก โอเค เดี๋ยวลากตัวมาแล้วก็จะใช้เป็นประตูนะ มันชื่ออะไรวะ ลืมชื่อมันฮะ เออ นี่ไง โอเค craft ได้หนึ่งอันฮะ โอเค เราจะ craft ประตูตรงนี้ ด้านไหนมันปิดมันเปิดวะ ตอนแรกว่าจะเอาเป็นประตูนะ แต่ว่าเอาเป็นกำแพงนี่แหละ เอาเป็นกำแพงแทนฮะ เป็นกำแพงไม้แบบนี้ จะปิดไว้แบบนี้เนาะ ถ้าเกิดตอนเราจะออกไปเนี่ย เราก็แค่เก็บกำแพงเข้าคืน อะไรประมาณนี้ มันวางยังไงวะ โอเค วางถูกแล้ว โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะวางไว้ประมาณนี้นะฮะ แล้วต่อไปมันจะต้องมีเป็น เอ่อ เป็น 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 มัน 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 มันไม่เชิงว่าประตูอะ กูเอาตัวนี้ก็ได้ฮะ <laughs> เราจะปิดตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะเอาคืนหรอก เอาไว้นี่แหละ ให้มันปิดตรงนี้ไว้ โอเค นี่ประมาณนี้ แล้วจะไปตั้งแคมป์ไฟก่อน โอเค ตั้งมันตรงไหนดี โอเค ตั้งแม่งตรงนี้แหละ โอเค เอาเต็นท์ออกมาก่อนเลย ประมาณนี้ เต็นท์เอาไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะยกสูงขึ้นหน่อย ประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค แล้วต่อไป แคมป์ไฟ แคมป์ไฟอยู่ไหน นี่ไง แคมป์ไฟ มีหนึ่งอันนะฮะ ผมจะทำอาหารกินไม่ใช่หรอก ตอนนี้เริ่มจะหิวนะฮะ โอเค น้ำเนี่ยเรา craft ได้เรื่อยๆเลยนะ เต็มเลยด้วยซ้ำเนี่ย โอเค แล้วก็อาหารได้หก เจ็ด เอาเจ็ดชิ้นพอฮะ เดี๋ยวของ craft เรามันจะหายหมดนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมหิวน้ำมากกว่าหิวอาหารนะ เดี๋ยวก็จะกินอาหารไปด้วยเลย เออ เฮ้ย ซอมบี้เข้ามา ซอมบี้เข้ามา เพื่อนเพื่อนเพื่อนซอมบี้มึงเห็นอะไรไหมน่ะ ไอชิบหาย มันเข้ามาได้ไงวะ ผมว่าผมปิดดีแล้วนะ โอเค ประมาณนี้ อันตรายด้วยนะตรงนี้ เผื่อเพื่อนมันไปยิงโดนระเบิดตายกันหมดนะเนี่ย <laughs> โอเคนะผมนะ ก็สำหรับเกม จี ที เอ V Mod Zombie ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้แค่พื้นที่ซุกหัวนอนแล้วก็ผู้รอดชีวิตมาช่วยเราได้แค่ตอนนี้เหลือสองคนนะ และอีกคนนึงมันน่าจะตาย เฮ้ยนี่ไงมันตายตรงนี้ เออ เอ้ยมันมันกัดได้นี่หว่า แต่ว่ามันเข้ามาไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม